สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ พบกันอีกครั้งนะคะ พบเขาพบกันกับเรานะคะ ช่องน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ดูความสุขของนาตยานะคะ เหมือนเด็กนะคะ หลังจากที่คุณพ่อไปเอาทรายมาลงให้นะคะ ดูนะคะ นาตยาเล่นดินทรายเหมือนเด็กเลยนะคะ เขาเย็นเขาชุ่มชื้นนะคะ หลังจากที่ไม่ค่อยได้เล่นดินแบบนี้มานานแล้วนะคะ แล้วก็เอาทรายมาลงให้สองสาวของเรานะคะ ได้ เล่นได้ที่ตรงนี้มันจะเป็นที่แข็งนะคะ ที่แข็งแล้วก็ มันจะไม่ซึมซับน้ำนะคะ ไม่เหมือน เหมือนทรายนะคะ ก็ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณ คุณแม่ดี้นะคะ ขอบคุณแม่วาสนานะคะ ที่มอบความสุขให้สาวๆ แล้วก็ที่อยู่เขาก็จะได้อยู่ที่ร่มรื่นนะคะ ที่ตรงนู้นมันก็ถ้าช่วงบ่ายมาแดดจะร้อนนะคะ แดดจะร้อนมาก แดดส่องนะคะ ต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ร่มมันจะไปอีกทิศทางหนึ่งนะคะ
เออ
ดูนาตยามีความสุขมากนะคะ มีความสุขที่ได้เล่นดินทรายนะคะ คุณพ่อก็ได้ไปซื้อทรายมาเองเลยนะคะ ไปซื้อทรายมาคิวหนึ่งเองเลย เพราะว่า เรา สั่งเขามันก็คุณพ่อบอกว่าถ้าสั่งคิวหนึ่งคิวหนึ่งเขาจะแบ่งมาเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ คุณพ่อก็ไปอยู่ร้านอุปกรณ์ก่อสร้าง <laughs> ก็เลยรู้เราก็เลยเออไปซื้อมาคิวหนึ่งก็ได้เยอะพอประมาณนะคะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่นาตยาเล่น
สวัสดีครับ
<laughs> คุณพ่อก็แบ่งมาไว้
ดีใจใหญ่เลยครับสองสาว
แบ่งมาไว้ตรงกลางคืนด้วยนะคะ แต่ก็ยังไม่พอไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ค่อย ถ้ามีคะแนนเพิ่มก็ค่อยเอามาลงให้อีกนะคะ ตรงนี้ช่วงกลางคืนนะคะ แม่นาแม่วาสนาของเรานอนตรงนี้นะคะ ก็แบ่งมาไว้สองส่วนนะคะ ตรงนี้คุณแม่ก็จะอยู่กับสองสาวของเราช่วงกลางวันก็จะร่มรื่นหน่อยนะคะ
น้องนาตยาชอบมากครับ
นาตยาชอบเล่นทราย
สงสัยจะเย็นครับ
<laughs> เข้าตานะพ่อ สนุกมากเลยนะคะ เหมือนเด็กนะคะ เดี๋ยวเขาย่ำไปย่ำมาก็จะแน่นเอง
โอ้
วันนี้คุณพ่อก็หยุดนะคะ แล้วก็ช่วงเช้าเราก็ได้ไปทำธุระนะคะ กับควานเล็ก ก็ให้ลูกสาวเช่นเคยนะคะ น้องกวางนะคะ ไปดูแลสองสาวให้น้องกวางดูแลสองสาวให้นะคะ ก็ขอบคุณลูกสาวมากๆ ที่มีใจรักช้างเหมือนพ่อกับแม่นะคะ ลูกสาวคนโตก็ไปหางานทำช่วงพาร์ทไทม์นะคะ พาร์ทไทม์วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็พอรายได้ให้ลูกลูกไปโรงเรียนนะคะ ให้เขาไปหางานทำก็ขอขอบคุณนะคะ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ
นาตยา
ที่
เอาละมาลูก
มีเมตตาให้ครอบครัวของเราเสมอมานะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาให้กับครอบครัวของเรานะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆ ครอบครัวของเราก็เป็นครอบครัวเล็กๆนะคะ ที่มีหัวใจรักช้าง ดูแลช้างด้วยใจนะคะ เราก็ดูเขาว่าเขามีความสุขแบบไหนยังไงนะคะ ให้เขาได้กินอิ่มมีความสุขในการอยู่นะคะ
โอ้
<laughs> นัตยาทรายเข้าตาพ่อ นานเห็นไหมเข้าดินเข้าปากตัวเองแล้วไหม ยางรถไม่เอาแล้วใช่ไหมยางรถอ่ะเล่นทรายพอแล้วใช่ไหม เอาไหมนี่ยางรถนี่เอาไหม นาน <laughs> พ่อ ทรายเข้าตาคุณพ่อแล้ว
อะ
<laughs> วันนี้คง
เอายางรถยัง
เล่นทั้งวันเลย ยึดยางรถเลยพ่อยึดยางรถเลยสนุกมากเลย
เอาบ่นี่
นอนลงไหม นอนลงเลยไหม
นอนลงแล้วนอนลงนอนลง
นอนลงเลยไหม
นอนลงนอนนอนลง
ดูเราเห็นเขามีความสุขเราก็ดีใจนะคะ
นอนเร็ว นอนลงแล้วนอนลงเร็วนะแต่ยานอนลงนอนลง
เราก็ต้องอดทนสู้นะคะ ถึงเราจะลำบากไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็จะอดทนสู้ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ให้กำลังแรงใจครอบครัวของเรานะคะ ครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนามาเสมอเสมอมานะคะ หากไม่มีพ่อพ่อแม่แม่
ใจจะเลิกเล่นละมั้งยางรถนี่จะเล่นดินมากกว่ามั้ง
ในวันนี้ที่ช่วยผลักดันคะแนนผลักดันคอมเมนต์นะคะ เราก็อาจจะไม่มีช่อง YouTube นะคะ ช่องเล็กๆนี้มาได้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณแชร์ ขอบคุณการแชร์ ขอบคุณการคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณไลค์ที่ให้ครอบครัวของเราเสมอมานะคะ ครอบครัวของเราก็จะสู้แล้วก็พยายามทำ YouTube ให้ดีที่สุดนะคะ ให้พ่อๆแม่ๆได้ชมกันนะคะ ก็เป็นความสุขเล็กๆของช้างของเรานะคะ ดูน้องนาตยาของเราเล่นนะคะ <laughs> ดูเขาเล่นแบบมีความสุขมาก เดี๋ยวถ้าแห้งยังไงทรายก็ลงมาพื้นดินเหมือนเดิมนะคะ คุณแม่ก็เดี๋ยวคุณแม่ก็ค่อยกวดเอาเข้ามาอีกทีนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าทรายมันจะไม่เหนียวเหมือนดินเหนียวนะคะ ถ้าแห้งถ้าอะไรเราก็ทำความสะอาด มันเวลาน้ำเวลาโดนน้ำโดนเยี่ยวโดนอะไรก็จะไม่แฉะนะคะ ก็จะซึมเดี๋ยวย่ำไปย่ำมาก็คงแน่นนะคะ นาตยาขอบคุณค่าหรือยังลูก
ขอบคุณค่าแม่แม่หน่อยลูก
ขอบคุณค่าพ่อพ่อแม่แม่หน่อยเร
แม่แม่หยุดเล่น็ก่อนลูกหยุดเล่นก่อน
ว ขอบคุณค่าก่อนเร็ว เดี๋ยวค่อยเล่น เดี๋ยวค่อยเล่นมามามา
ไปหันหน้าไปหันหน้าไปลูก
เหมือนเด็กนะคะเหมือนเด็ก เหมือนเด็กเลยนะคะ
หันหน้าไปเด้อ
หันหน้ามา หันหน้ามาขอ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่หน่อยเร็ว ไม่ทำ ทำไมไม่ทำล่ะ อย่าขี้โกงสิคะ
มา
คุณพ่อไม่เอาหรอกห่วงอ่ะ ไหนขอบคุณค่าก่อนเร็ว
ขอบคุณค่าสวยๆลูกขอบคุณค่าสวยๆครับ
ขอบคุณค่าสวยๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้แม่ๆมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
<laughs>
สุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกท่านนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ bye bye ยังลูกนาตยา bye bye ยังโอ้ bye bye ก่อนลูกเร็วเอายกมือขึ้น bye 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 ดีๆด้วยลูก bye bye จ้าด้วย จ้าด้วย เก่งมาก
ตรงนี้ก็จะเป็นมุมความสุขของนาตยานะคะ ยางรถนะคะ ก็ขอบคุณลูกสาวมากๆนะคะ ที่มีใจรักช้างเหมือนพ่อกับแม่นะคะ หากใจเขาไม่รักจริงๆเขาก็ถึงจะปลูกฝังเขายังไงเขาก็ไม่รักนะคะ แต่นี่เขารักมา มาโดยที่เขาเกิดมาเขาก็รักช้างเลย <laughs> เขาเกิดมาเขาก็พอโตขึ้นมาเขาก็มีหัวใจรักช้างเหมือนพ่อกับแม่เลยนะคะ น้องกวางก็เลย ช่วยพ่อช่วยแม่ดูแลช้างให้นะคะ ก็ขอขอบคุณลูกมากๆจากใจจริงๆนะคะ แม้เขาเป็นผู้หญิงแต่เขาก็มีความอดทนสู้ สู้ที่จะดูแลช้างแทนพ่อกับแม่ในช่วงที่พ่อกับแม่ยุ่งๆนะคะ มันก็เป็นความภูมิใจอีก อย่างหนึ่งของพ่อกับแม่นะคะ ในช่วงวิกฤตที่เรายุ่งยาก น้องกวางของเราก็ยุ่งๆกำลังทำการบ้านส่งคุณครู เมื่อเช้าพ่อกับแม่ไปทำธุระ <laughs> ก็ให้ลูกให้ลูกสาวทั้งที่เขาก็ยุ่งๆอยู่นะคะ น้องกวางก็ทำการบ้านส่งคุณครูอยู่ กำลังเคร่งเครียดเลยน้องกวาง สวัสดีค่ะลูก <laughs> ก็ทั้งเรียนนะคะ หยุดเสาร์อาทิตย์ก็บางทีคุณพ่อกับคุณแม่ก็ไปเอาต้นหญ้าต้นสับปะรดนะคะ เขาก็ดูแลแทนคุณพ่อคุณแม่ให้ พี่สาวก็ออกไปหางานทำพิเศษนะคะ เพราะว่า ถ้าคุณพ่อทำคนเดียวบางทีมันก็ไม่พอค่าใช้จ่ายนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆอีกครั้งนะคะ ที่มีความเมตตาสงสารให้กับครอบครัวของเรานะคะ ยังไงก็เหมือนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับครอบครัวของเรานะคะ ครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนา ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ หากไม่มีพ่อแม่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ก็คงไม่มีช่องของเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะนาตยาบ๊ายบายหน่อยลูก ไม่สนใจอะไรเลยมาสวัสดีค่ะบ๊ายบายพ่อพ่อแม่แม่ก่อนเร็ว มาบ๊ายบายอีกครั้งเร็วลูกมา
บ๊ายบาย
เขากำลังมีความสุขนะคะ ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้
หันหน้ามานี่หน่อยเร็ว
<laughs> หันหน้ามาทางนี้เร็ว อ่า
อายกมือขึ้นบ๊ายบายสูงสูงบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีค่ะสวยๆลูก
ครับสวัสดีค่ะด้วยลูกสวยๆลูกสวย
สวัสดีค่ะสว ยๆ
สวย
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอคลิปกันต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ